สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพนิดาปานสมุทรเป็นตัวแทนของกลุ่มที่ ยี่สิบสอง ในวิชา Individual Study นะคะ โดยอาจารย์พิชัยสถิบาลนะคะ เป็นผู้มอบหมายให้พวกเราได้มาสำรวจแล้วก็มาออกแบบการสร้างกระเช้าข้ามคลองกันนะคะ โดยเน้นไปที่ผู้สูงอายุเป็นหลักนะคะ เพราะว่าสะพานที่นี่มีความชันมากนะคะ แล้วก็วันนี้ พวกเราจะไปสัมภาษณ์ผู้ที่ริเริ่มแล้วก็เป็นผู้ดูแลของตลาดแห่งนี้กันนะคะ ซึ่ง ไปสัมภาษณ์ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณลุงชื่ออะไรคะ
ชื่อชวนชูจันทร์ครับชื่อชวนนามสกุลชูจันทร์เขาเรียกกันว่าลุงชวนลุงชวน
อ๋อค่ะคุณลุงทำอาชีพอะไรคะ
ครับ ก็หลายอย่างทั้งเกษตรด้วยทั้งจุดสินค้าด้วยในตลาดแล้วก็ดูแลตลาดน้ำไปด้วย
อ๋อ ค่ะ ก็อยากให้คุณลุงช่วยบอกประวัติความเป็นมาของตลาดนี้หน่อยอะค่ะ
ตลาดก็เริ่มตั้งเปิดวันแรกวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับเหตุที่ทำตลาดขึ้นมาก็เพื่อจะให้มีพื้นที่ขายของของชุมชน และทำตลาดน้ำก็เพื่อให้เราจัดงานใช้น้ำในคลองกันใหม่ คลองมันเริ่มเน่าถ้าเราไม่มีกิจกรรมในคลองคลองมันจะเน่าแน่ๆ
อืม
ก็เลยคิดทำตลาดน้ำขึ้นมาเพราะว่าเมื่อทำตลาดน้ำแล้วคลองต้องมีการดูแลแล้วก็ดูแลเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันปีที่สิบเอ็ดแล้ว
อืม
นะครับก็ตลาดก็เติบโตจากเล็กๆตอนนี้ก็มาทำร่วมกันเป็นพื้นที่ใจกลางใหญ่พอสมควร เป็นตลาดที่ชาวบ้านมาทำร่วมกันช่วยกัน แล้วก็ตลาดเราก็เห็นวันนี้ก็ไม่กี่ปีแล้วที
ค่ะแล้วตลาดนี้มีจุดเด่นอะไรบ้างคะ
คือมันไม่ใช่เพียงแค่ตลาดแล้วครับมันเป็นการจัดการตนเองของชุมชน
อืม
มีตลาดอย่างนี้แน่นอนนะอาหารการกินกันในเรื่องปกติของตลาดใช่ไหมครับ
อืม
แต่นอกจากตรงนั้นละอะไรเรามีพื้นที่เกษตรที่ต้องปรับปรุงมีน้ำในคลองที่ต้องดูแลทำจุลินทรีย์ลงไปเติมออกซิเจนลงไป
อืม
จากขยะขยะเรามีในชุมชนก็มาทำเป็นแก๊สใช้ในครัวเรือนได้ เรามีธนาคารชุมชนเราเอง นะครับแล้วก็มีน้ำยงน้ำยาล้างจานในเรื่องปกติแล้วที่ต้องมีการหมุนเวียนสิ่งที่ไร้ประโยชน์ที่คิดว่าเป็นขยะเอามาใช้ประโยชน์ได้ใหม่ ขยะในชุมชนเราต้องจัดการให้ให้ให้ได้มากที่สุดที่เหลือทำไม่ได้จริงๆขยะอันตรายที่จะให้เกษตรกรเก็บไป การจัดการจัดการมีหลายภารกิจภารกิจอะไรที่เราทำได้ก็เริ่มทำมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นแล้วมันต้องไปสร้างเครือข่ายเราด้วย เพราะว่าชุมชนเนี่ย ยิ่งมีมากชุมชน จังหวัดประเทศก็ยิ่งเข้มแข็งชุมชนเข้มแข็งกันยิ่งมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดี การที่ชุมชนจะทำอะไรได้ก็ต้องเราต้องไปริเริ่มให้เขานิดหน่อยก็ถึงจะองค์กร ไปไปให้ให้แง่คิดเข้าให้ความคิดเข้าเพื่อจะไป ปรับ ชุมชนตนเองและนี่คือแนวทางการพัฒนา นะครับถ้าชุมชนเข้มแข็งแล้วหลายอย่างก็จะดีขึ้น
ค่ะ อืม
ที่ผ่านมาชุมชนอ่อนแออ่อนแอเพราะอะไรเพราะไม่ได้ทำอะไร นะครับไม่ว่าจะแง่เศรษฐกิจสังคมอะไรต่างๆก็ไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรอยู่ไปวันๆตัวใครตัวมัน แต่พอมาทำอย่างตลาดเนี่ยทุกคนเห็นชุมชนอยู่แถวนี้เขาเห็นว่าทำร่วมกันแล้ว เกิดอะไรมหาศาล นะครับเราเรามีอะไรที่ต้องทำอีกเยอะมากนะครับเราอาจจะทำเป็นรูปสหกรณ์ตลาดไม่ใช่มีที่นี่ที่เดียวแล้วอาจจะเป็นตลาดเล็กๆคล้ายๆเหมือน ร้านสะดวกซื้อทั้งหลายแต่เราจะเปิดมาเรื่องของชาวบ้านบ้าง อะไรที่ชาวบ้านผลิตได้เอาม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 า นะครับมีมีแนวทางที่ขยายเป็นแบบนั้นมันจะเกิดเกิดขึ้น ที่เรื่องของชาวบ้าน นะครับก็ต้องคิดกันแล้ว นะครับว่าว่าจะทำอะไรยังไงให้มันเกิด
อืม
เกิดมูลค่าเพิ่มจากสินค้าบริการที่มีมีการแปรรูปอะไรบ้าง จะขายยังไงจากผู้ผลิตจะไปถึงผู้บริโภคทันทีได้ยังไง ถูกไหมครับมันจะได้สั้นลง ทุกวันนี้จากผู้ผลิตเกษตรกร หรือจากครัวเรือนก็ต้องมัดใส่ไส้ ตอนนี้ก็ทำเสร็จในครัวก็มาถึงผู้ผู้บริโภคเลย มันก็ตัดต้นทุนไปรายได้ไป ก็ก็ก็จะดีขึ้นระหว่างระหว่างคนกลุ่มบริโภค นะครับเป็นโค้งอ้อมไปมาถึงผู้บริโภค แล้วก็มาที่ตรงนี้เป็นพื้นที่เกษตรด้วย นะครับก็ต้องคิดถึงเรื่องนี้ นั่นจุดเด่นที่นี่ก็คือการจัดการทำเลของชุมชน
อืม
นะครับท่านมาที่นี่ไม่ควรจะมาดูแค่ตลาด
อืม
นะครับมาดูว่าเราจะไปจัดการชุมชนของเราได้อย่างไรบ้าง ให้มันเกิด ธุรกรรมอย่างนี้ขึ้นมาให้มันเกิดกิจกรรมที่ทำงานร่วมกันขึ้นมาครับ
แล้วปัญหาของตลาดนี้มีอะไรบ้าง
ปัญหามันก็มีธรรมดานะครับทุกทุกทุกแห่งมันก็มีแต่ปัญหามันเปลี่ยนไปเดิมปัญหาคือเอ๊ะเราจะ มีรายได้ได้ยังไง น้ำจะหายเน่าได้ยังไงแต่ตอนนี้ทุกอย่าง น้ำไม่เน่าแล้วเราจะทำกันทุกวัน
อืม
มีที่ขายของของเราแล้วปัญหาต่อไปคือการเพิ่มประสิทธิภาพและสร้างความยั่งยืนกระจายเครือข่ายออกไป นะครับการจัดการเรื่องขยะ ต้องใช้ความรู้ใช้เทคโนโลยีอะไรเข้ามาช่วยให้มันให้มันสมบูรณ์ยิ่งขึ้น นะครับเพราะตลาดก็ต้องอยู่กับเรา
อืม
นะครับไม่มีตลาดเลยมันจัดการง่ายเพราะของมันไม่มีอะไรมันน้อยแต่ถ้ามีตลาดเราจะก็ต้องจัดการให้มันโดยใช้ความรู้เข้ามาใช้เครื่องมือเข้ามาช่วย
อืม
ครับ
ที่นี่ก็มีคนเข้ามา ใช้บริการเยอะใช่ไหมคะก็มีคนหลายประเภท
เยอะครับเขาก็มาพักผ่อนหย่อนใจกันคือว่าตลาดน้ำเนี่ยมันไม่ใช่แค่ มารับประทานก๋วยเตี๋ยวชามแล้วก็กลับถูกไหมครับ
อืม
มาพักผ่อนมาดูต้นไม้มานั่งเรือเที่ยวมาชมธรรมชาติ ต่อไปอาจจะไปดูท้องไร่ท้องนาอยู่ใกล้ๆนี้ หรือมาเจอกับชาวบ้านที่เป็นเกษตรกรนัดกันว่าเอออยากจะกิน ผักแบบนี้นะอาทิตย์หน้ามาด้วยนะ
อืม
เกิดการปฏิสัมพันธ์กันโดยตรง ระหว่างเนี่ยระหว่างผู้ผลิตผู้บริโภค มาถามสูตรอาหารกันว่าปลูกอะไรทำยังไงเนี่ยพัฒนากันนะครับ
อืม อืม
มันก็ ค่อยๆปรับปรุงและพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ
แล้วอยากให้พวกเราได้มาพัฒนาอะไรบ้าง
ผมว่าคนรุ่นใหม่ ก็ก็จำเป็นนะครับโดยเฉพาะคนที่เรียนเรียนทางด้านวิทยาศาสตร์ เพราะว่าการพัฒนาอะไรก็ตามต้องใช้ ความรู้และขีดความสามารถทางวิทยาศาสตร์อยู่แล้ว นะครับประเด็นของพวกเราคือเราจะทำยังไงให้สิ่งที่เราเรียน ออกมาเป็นรูปธรรมเป็นประโยชน์กับสังคมให้ได้ นะครับเราเรียนไปแล้ว ทำอะไรไม่ได้เลย สิ่งที่รู้ ไม่ได้ไปช่วยชาวบ้าน พัฒนาขึ้นเลยก็เป็นเปล่า ผมว่าประเทศเราก็เป็นที่ว่า พัฒนาให้ให้เกิดความ ก้าวหน้าขึ้น นะครับระดับการใช้วิทยาศาสตร์ต้องยกระดับขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับถ้าเรามีพื้นที่ ในประเทศอย่างที่เห็นเห็นได้ใช้วิทยาศาสตร์ไปพัฒนาประเทศเขาอย่างที่เป็นรูปธรรมได้เลยอย่างคนเกาหลีใต้ เครื่องไม้เครื่องมือที่ใช้ในเกษตรกรรมหรือใช้ในชุมชนที่โลก แทบจะไม่ต้อง แล้วก็ไปขั้นแล้วอ่ะอย่างผมต้องใช้มีดใช้จอบในการขุดดินอยู่ ใช้มืออะไรต่างๆทำอะไรมากมายแต่เขาใช้ เครื่องทุ่นแรง คนใช้เครื่องทุ่นแรงมีเครื่องมือเยอะคนก็จะทำงานง่ายขึ้นสบายขึ้น แต่ตัวอย่างในคลองนะครับเดิมเราใช้สบก ตอนนี้เราไม่คิดที่ว่าจะมีไฮดรอลิกแบบไหนตักช้อนเก็บได้เลยอย่างเงี้ย ถูกไหมครับไม่ใช้ทุ่นแรงใช้เครื่องขึ้นมันสะดวกขึ้นคนก็อยากทำ เพราะฉะนั้นต้องใช้วิทยาศาสตร์ให้เกิดมีอำนาจ เกิดการพัฒนาทางด้าน ความสามารถทางด้าน วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีให้มากขึ้น ถ้าเรามีจุดอ่อนตรงนี้คือ เรียนแล้วก็อยู่ตรงนั้น ชาวบ้านก็อยู่เหมือนเดิมเราเรียนกันไปชาวบ้านก็อยู่กันไปแบบเก่า นะครับทำไงชาวบ้านรักรักวิทยาศาสตร์ไปใช้ไปปรับปรุง อย่างเช่นเราต้องมีห้องแลบเลยแล้วต่อไป ถูกไหมครับเรียนวิศวกรรมก็มาดูสิครับว่าจะออกแบบยังไงทุกอย่างมันมั่นคงถาวรปลอดภัยสอดคล้องกับวิถีชีวิตชาวบ้านเขา ถูกไหมครับให้มันเข้ากันได้
แล้วถ้าสมมติว่าพวกเราจะมาช่วยมาทำกระเช้าอย่างเงี้ยค่ะอยากให้ออกแบบเป็นยังไงคะ
ก็ลองดูว่ากระเช้ามีสองอย่างหนึ่งความสะดวกความปลอดภัยสอง ศิลปะ
ศิลปะ
เพราะเป็นที่ท่องเที่ยวนะครับเราจะทำอะไรแบบ ไม่คิดถึง สุนทรีไม่คิดถึงความสวยงามเข้าไปมันก็คงไม่ใช่
เน้นความเป็นไทยอะค่ะ
ก็แล้วแต่ครับจะเป็นลักษณะบ่งบอกถึงอะไรทุกอย่างมีเสา เป็นรูปเรือเล็กๆอยู่ข้างบนไหมนี่คือลักษณะของตลาดน้ำ เป็นลักษณะของชุมชนเก่าเกี่ยวกันไหมที่ทำขึ้นมา ให้มีความรู้สึกร่วมของชุมชนว่าเออนี่นะ ลูกหลานเรามาช่วยเราคิดเราก็มีส่วนร่วมในการที่จะใช้มันให้มัน บางทีคนเห็นก็อยาก เห็นแล้วมันใช่อ่ะว่าเออ นี่แหละคือคือคือเขาใช้ความรู้เข้ามาใช้ศิลปะเข้ามา ใช้ใช้ทั้งรูปธรรมและนามธรรมโอเคชัดเจนขึ้นเออมีสุนทรีนะ อันนี้เรื่องสุนทรีเป็นยังไง เสาอะไรออกแบบให้เป็นเสาเหมือนกับเสาไม้ไหมแต่เป็นเสาปูนที่แข็งแรง เห็นไหมครับอะไรต่างๆให้มันเห็นว่าเออ ไม่ใช่ว่าเอาอะไรเป็นแท่งๆมาขวางไปขวางมา นะครับนี่ก็อยากจะฝากเราว่า เราเราก็ใช้ เหมือนกับเราต้องรู้หลายศาสตร์เข้ามาแล้วนะครับ รู้วิศวะแต่ต้องรอบรู้
อืม
สิ่งอื่นตรงนี้นะครับเออบริบทของสังคมเป็นยังไง การจราจรในคลองเป็นยังไงทำแล้วมันเสียเสียทิวทัศน์หรือไม่
อืม
เห็นไหมครับ ทำให้คนอื่นเขาลำบากไหม เนี่ยครับต้องต้องคิดหลายมิติกัน
อืม
แต่ก็ก็ต้องคิดนะครับ ก็คิดไปเรื่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
พอเรามีความรู้เรื่องนี้แล้วปั๊บเออสมัยก่อนเราข้ามฟากเราใช้เรือแจว พายกันต่อกันใช่ไหมแต่วันนี้เรามีความรู้ต่างๆเข้ามาเออเกิดทำได้
ก็วันนี้ก็ขอบคุณคุณลุงมาก
ครับผม
ขอบคุณค่ะ